พี่น้องพามาเบิ่งพายุโนรู บ่มีรู <laughs> น้ำคักน้ำแน่เอ้ย ฝนตก น้ำท่วมข้าวพี่น้อง ทั้งสาทั้งคลองโลนจนว่า เบิ่งเปียง พู้น ฝั่งทางพู้น บ่ว่าจะสายขาด คลองขาด ค่อยเบิ่งเปียงพี่น้อง น้ำแบบแฮง พายุเข้า พู้นจนครึ้มมา คือท้องฟ้าคือสิตกมาอีกแล้ว ลมก็วอยๆ ไปแล้วพี่น้อง พายุคักพายุแน่ ปีนี้จะได้กินข้าวบ่น้อ ตกคักตกแน่อีหลี พู้น ท้องฟ้ามืดครึ้มมา ค่ำนี้บ่เหลือ ตกคือเก่า พี่น้อง น้ำบักแฮงๆ พู้น ท้องฟ้าพู้น มืดครึ้มมาอีกแล้ว ป่าข้าวก็เตรียมแล้วพี่น้อง ยืดทันบ่ดู <laughs> เอ้ย พายุโนรูติ บ่มีรู พี้ น้ำท่วมข้าวพี่น้อง จักจะถ่ายตรงไสให้เบิ่งดีดอก มีแต่น้ำ พู้น ท่วมข้าวไปพู้น มองเห็นแต่ปลายยอดเขียวๆ หม่องใดท่วมก็คือรอแต่เน่า จักสิได้กินบ่ดูพู้น ฝายน้ำ เอ้ย ปีนี้ฝนดีคักดีแน่ ดีจนว่าสิบ่ได้กินข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเป็นคือจั่งอันแถวอันโคราชแน่เนาะ น้ำท่วม บ่ว่าสายคลองสายมูลแถวใดน้ำทะลักออกมา ข้าวเสียหายหมดพี่น้องเอ้ย สูญให้พายุเด้